สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็แวะกินข้าวเด้อวันนี้เนาะ วิวสั่งเผื่อน้ำตกบ่วิว วิวเอ้ย เอายังบ่กินก็เซ็ตปากไว้แท้อิ่มแล้ว
เสร็จเมียนจ้ะ
<laughs> สบายดีก่อน อ๋อ
สบายดีสบายดี
บ่แม่นอิ่มแล้วบ่
สบายดีสบายดีด้วยสบายดี
ลูกสาวเขาอิ่มแล้วมันว่าหยัง
สบายดี เอออ๋อ
ไม่รู้ชม
เอ อยาดอกจ้ะ บ่ลูก อ๋อเราผักก็สิแตกก่อนเลย
จำตรงไหนตรงนี้หรอ
ไอ้ส่งมันเหรอ
ไม่ใช่อันเจ้าบอกกินฉันลืมแล้ว
เออ
เนี่ยหรอ
อัน เร่งแสงแล้วนี่ ได้แล้วนี่
ยัง เอามันบอกงี้เหรอ
แล้วก็บอกที่แล้วก็มาสเปรย์ตัวนี้
โอเคโอเค
แม่น เออวิว สบายดีก่อน สบายดีงามๆด้วยคนงามนะ แม่เพิ่นเอาผักมาให้กินเลยค่ะ เพิ่นให้กินผักก่อนนะ เนาะ
มาไหมให้ สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยว แวะกินเพอลูกสาวก็สั่งเพอ
เจียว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 
รู้สึกมันร้อน
เพอน้ำตกผู้น้องบิวกะ
เจียว
เพิ่นก็ทำ
เอาเห็ดลูกให้
บ่ธรรมดาน้องบิว
เอากินครับถ่ายละชิ้นมาก่อน
เพิ่น กินบ่บิวข้าวจำแจวนะ
กินเจียวเจียวป่ะจ๊ะ หืม
กินบ่จำแจว
ข้าวจ้ำเจียวเนาะ
อยากเบิ่งน้ำเขาอีกโอ้ย เมารถแล้วพ่อแม่พี่น้อง อยู่เมารถ เนี่ยเฮ้ย กระดิ่งกระดิ่ง คนหลายๆหานี่เนาะโอ้ลาบประตูคือไวแท้
อืมซอยไว้เหรอวะ
เออ
อืม
อ๋อบิวเบิ่งในเพิ่นมาขายให้บิวฮอดห้านเลยน่ะ
บัวบ่นะ
เออ เด้น่ะนั่นมีตู้น่ะ
กินมาไง
อย่าคุบแล้วลูกเอาข้าวให้ลูกได้ไหม
เอาก่อนเนาะ
จับน้ำซุปคนแล้วอืม ประตูป้อนน่ะ เป็นได้ลูกแซ่บบ่
อร่อยบ่
นั่งจับดีลูกเดี๋ยวคุบฮะ
อร่อยบ่ เดี๋ยวผมขอด้วย อ๋ออร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยบ่บิว
กินไหมลองข้าว
กินแล้วนะ
ข้าวนี่ป้อนเขาเราเด็กดอกกินแม่สูน่ะ
อืม
จะบ้านแล้วกินเบิดก็
กินบ่เบิดก็ต้องให้ต้องกินเบิด
แซ่บยิบเลย
นี่น่ะ
กินไหมเลย
แซ่บแซ่บอยู่
เดี๋ยวดื้อ
จับเบิก
ลองดู
เอาไม่ถ้วยนึงเด้อป้าเด้อ
เออน้ำตกจ้ามาแล้ว มาขอตัวกินก่อนเนาะวันนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
มาทออะไรตู้ เออกันเด้อได้ ดูหาใหม่ มาคิดพัน
มัดสิบพัน
จะห้างมาใหม่เปล่า
บิว มาขึ้นโต๊ะให้พี่ลูกเอาไม้จิ้มแขวเลย
เอาบ่เอาบ่
ยังบ่กินเอาไม้จิ้มแขวเลยทั้งน่ะ บ่จักเสร็จปากบ่จักจิ้มแขวลูกสาวกะ
มากินข้าวเลยมั้ย
ไปแม่กินข้าวน้ำตู้บุกไปลูกไป
มามาป้อนมา มามามา
<laughs>
มามา
มานะแม่มากินข้าว
มา
กินข้าวคำเดียวไปจิ้มแขวเลย
อ่าอ่า
อ้ามคนเก่ง <laughs> เลย หมักบัว เฮ็ดหยังอันนี้เห็นไร ถามเชิงเงินเฮ็ดหยังอันนี้เห็น
กินเปล่าละกินเปล่า การมันมักกิน
ฮะเพิ่นกระถาของเพิ่น
อ๋อ ไม่ถูกใช่ประตู
เนี่ยถามถามสิกินกับบ่กินอีกได้
กินบ่วะขาของเฮาอยู่อ่ะ
บ่กินอีกได้ถ้วยหมูก็ได้เนาะ อ่ะเฮาสิกินก่อนบัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
การตู้เธอว่า
อย่าลืมติดข่าวเด้อ
มันจะมีแต่บ้านลูกอ่ะ เอาเงินเอา
เกิดพอว่านะ แม่เอาใช่จ้ะ
เอาดูว่า
ใส่เก็บก่อน อยากชื่ออยากชื่อเขาเอาเงินได้ไหม
เอาเงินเอา
เป็นแรงเงินน่ะบ่ถูกจ้าเลย
ต้องไป
ดึงพอตู้ไปบัด
จะไม่อ้วนหรอ อ๋อจะไม่อ้วนหรอ
อืม บ่ได้ยอม
ไป อืม ไปเสร็จเนี่ยช่วยไม่อ้วนลุกมา
อืม
กินยาเนี่ยช่วยไม่อ้วนไป ช่วยไม่อ้วนไปไป โอ้น้ำอ้วนไปได้ดิ
ไปก็ไม่อ้วนบ่
ไปรถไปรถ
บ่ไป
ไปย่างรถย่างรถไป
ไปอ่ะ แป๊บนั้น ตู้อย่าลืมติบเข่าเด้อ
ไปรถจะแม่ข่าวพี่นั่น
เบิ่งแง่เพิ่นควมเพิ่นย่านเข้าไปน้ำเพิ่นนะ โอ้ยบ่ไปน้ำดอกเขาก็สิขึ้นทางเขาต่างหาก ไปน้ำก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ ไปไปน้ำก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เชื่องไว้ยังเห็น
ไม่ใช่ลูก
งามแท้
ป้าป้าไปจูงแขนป้าในรถมา
ว้าวพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เอาไม่สีผ้านะจ๊ะ
อันนี้บะ งามเนาะ ไปออกกำลังกาย
นั่นน่ะก็สีทะเลนะทะเลทั้งเดือนนะทะเลทั้งหมด
อืมไปขึ้นไปลูก นี่น่ะตัวน้อยนี่กะงาม จักสิได้เจ้าของแล้วก็ได้
อะไร
หกพัน
เอาอันนี้พ่อพ่อนี่เท่าไหร่นี่
สอง
นี่สองพัน
เงายังบิว
นะ
โอ้ยไปเงินไป เรื่องคิม
ใส่ทองก็ไปกันเด้อ
ใส่สองพันเนาะได้สองพันเนาะ
ไปก่อนกำลังเงินไปก่อนเด้อเด้อ
เพิ่นบ่ได้สอนน้ำเฮาดอกอันนั้นน่ะ ไปส่งครีมเขาก่อน เป็นหยังอันนี้
ให้แม่จับให้แม่จับ
แก้ให้แน่แก้ให้แม่แน่ แห่นดิแขวน่ะแห่นดิ เจ้าน้ำไผ่ แพ้วให้นี่นะ
น้ำปลาลาน
แพ้วให้ เออแพ้วให้
กินน้ำแน่กินน้ำแน่
แพ้วให้แล้ว ให้ให้ทำเงินกินน้ำบ่นี่ แพ้วให้นี่ เนี่ยให้
ใจเด้อตัวนี้
เด้อ
เอาไปใช้รถเดี๋ยวคอยซื้อมาที่พุ่น
ฉันวืนค่ะ แกะดิ กินบ่นี่กินบ่นี่ อ้าหมองนั่งบ่ เสือเพิ่นนะ ไปจักเสือไปจักส่งเมื่อนี่ว่าไม่ไหวสิให้แล้ว ใช้คือบ่แก้ให้แม่อ้วนกิน
นี่ล่ะ
มานะแม่
นี่นี่
เอาโต๊ะก็มีอันเดียวนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าเอาโมเมนต์เพื่อนเขาจะหาตู้ อ่า อ่าอ่าอ่า
เอาอยากนั่งก็บอกแม่อ้วนดีๆสิอันนี้ เออก็ว่าฉันแน่ให้หิวนั่งเหรอดอก อันนี้ผัดมาผัดแอบเอารถ
อ่ามุนเทบิว
แอนเอาเราเอามาให้เธอ มันนั่นน่ะอืม อยากนั่งผัดแย่งไม่อ้วนโอ้ย
ไปซื้ออย่างกาแฟ
อืม
เออให้มามาให้แม่เจ้านะ พี่ว่าเจ้ากินเอง
กินเองแล้ว
เออ
ใช่ก็กิน
นี่
อืม ตอนเช้า
คือมีแต่ข่าวแล้วมึงเนาะ ก็เราไป เดี๋ยว
นอนเรานอนอ่ะ
ไป เออ จอแล้วขนตรงตลอดเนาะ ซื้อน้ำกินด้วยดิ
นอน
ซื้อได้ซื้อมาให้อ้วนนะเอา
คือน้ำยัง
ฉันถูได้ถูอย่างงามมึงก็ซื้อเด้อ เอา
เอาน้ำเปล่าเนี่ย เอาละน้ำ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
สายนะอันนี้ก็เจาะเลยลูก
มันก็จะเอาหลายอันแท้
เจาะยังหวานเนี่ยเจาะยังหลายกว่าเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ยาดอกยาดอกนั่งกินรถนะ แพ้วให้นะ แพ้วให้ ปลาลานบ่ โดย
บอกก็บ่เป็นนะ
เนาะ จะว่าลืมอยู่หันเพอพุ่มจ้าง บ่ลูก ลืมอยู่หันเพอเจ้ากว่า <laughs> เบิ่งหัวล่ะเบิ่งหัวล่ะว้าเบิ่งเบิ่ง คนขี้ดื้อเฮ้ยหัวก็เจ็บบัดนี้คนน่ะ แซ่บอ่ะ เฮ้ยขนมปลาลานนี่แซ่บแท้โอ้ยเสือไหมให้กว่าเสือใส่เป็นปี เสือหากระใส่มั้ยนี่ให้กว่าเสือใส่เป็นปีกินกระแลมเธอเดียว ฮ้อนบ่ฮ้อนกับเมื่อจังถอดเด้อ แม่ก็ฮ้อนคือกันแม่ก็ยังถอด ฮ้อนบ่ไหว เจ้าผัดเสือสั้นเดียวเจ้า แม่ยังว่าสองสั้น เมื่อหอดเทือนจังถอดไหม อันนี้ ขาวแท้ โดยเมื่อหอดเทือนจังถอดเนาะ ถอดอยู่นี่อายแล้วคนหลายครับ บ่อายป่ะจ๊ะ
มาตลาดที่มีจังชื่อจังมาต้นไม่ไหว
เฮ้ย
เอาห้ามเมื่อไร
ไปซื้อไปช่าง
ห้ามตลาดไม่ได้
เขาเก็บไว้เลย เอาบ่นั่งบ่นี่นะ
เด้อพอกันนะ
โอ้ยจัดแต่พอไปเนาะ
เอาชูหัวตู้จะไปอ่ะ กลับมาดิ
ย่านแต่พอไปเพราะเพราะอยู่หันแหละ
มา
เตี้ย ใช้เกิบบริษัทบ่
ขี่รถ ห้างที่
โอ้
มันจะถอดนะ
ย
ขึ้นมาพอถึงได้มาห้าน้อยจอดก่อนจอดก่อนมันว่ะ
นางงามเพิ่น อ๋อหันนั่นบ่
นั่นทางนั่นเลย
ได้บ่ได้พ่อบ่นะไปกินนะ
หม้อมัน สี่สิบ
บ่
เอาดึงเอาดึงเอา
บ่วิวใช่ค่ะลูกได้ยังมาเล่น
ไว้กินมาเลย
เอาคือคือมนทิมชั้นขนมนะ
อืม กิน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 พลังมา
โอ้รถแมคโครรถแมคโครอาทิตย์ได้นี่
มาปุ้งดึงไปกัน
อยู่ดี
บืนใช้ได้เลยเดี๋ยวนี้
บ่
เออ
ขายซะเนาะ เพิ่นบ่ได้ขายเลยลูกเอ้ย
ทำไมเบิ่งนี่ชื่อ
แม่น โอ้ โอ้ของในตู้บักหลายๆเต็มรถเด้เนาะ แม่นเบิดประตูนี่ แม่นแต่ตัวนี้นี่แหละวะ เอาข้างนี้ก็แม่น โอ้ เต็มรถแล้ว
ยังลูก
ทางนี้ก็มี เพิ่นบ่ได้ขายเด้อนะอย่าไปใกล้เพิ่นเด้อเพิ่นให้ได้
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังอะไร
เพิ่นให้ลูกเพิ่นให้ได้
อะไรลูก
เอ้ยอย่าไป อย่าไปจับของเพิ่นลูกเพิ่นให้ได้
น่าเจ้าคน
มาไว้
เป็นแน่มือมั้ย
มาไว้ เพิ่นให้ได้นะ นี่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 
เอา แสนแปด ไหนไหนลูก เออจะได้นี่ เงินตัวนี้บุมันหลาย
เอา อุ้ยอนุเสา เอาโต๊ะตั้งบ่น่ะทั้งเทิงหัวน่ะ มียังน่ะวิวบ่ฮะของผู้ชายหรือบ้าน่ะ
ดูสิไปยังไงนี่
บ่ฮะลูก ของผู้ชายเด้นี่นะ อนุเสาเจ้าก็บักหลายๆโตนึงอยู่เพื่อน เบิ้งฮะเบิ้งฮะมันคือยังนั่นน่ะ
ใช้ผูกขายเท่าไรนี่บ่ เด้เด้
โอ้ยผีกะโหลก หกสิบพันเพิ่นน่ะ
ฮะ หกสิบพัน
หกสิบสบะ
น้ำเพื่อนห้าก็มีบักหลายๆหนึ่ง
ห้าสิบบ่ได้บ่
แม่นบ่หกสิบ
อืม ฮะ ได้แต่หกสิบ
เสียตัวนี้มาดู
ไว้ผีกะโหลกยัด
อ่ะคือว่ามันจะได้ตัวนี้กินนี่ เนี่ย อันนี้ได้จ้ะ คือกันเหรอ
ผีกะโหล
นี่ ได้เช้านี่ เสร็จนี่
แสนหนึ่งเอาแบบโต๊ะแบบตั้งบ่ลูก ฮะนะเทิงหัวบอนหัวมีตู้นะหรือว่าเอาเอาแบบมีเกือบย่องว่าน่ะนะ
ไหน
อันนี้อันทั้งข้างเจ้านะ
นี่
แม่น เห็นบ่มีเกิบนะ บ่เด้ทั้งลุมมันนะตัวลุมมันนะ
เอาตัวไหนลูก
อันมีเกิบไปได้วิว อันมีแว่นบ่วิวนะมีกระจกมีอย่างนั้นมีตู้นะก็งาม
นี่บอกนี่บอก โอ้ยบอกลายทั้งลายเลย
สาวลื่นบ่
อ่า
เห็นบ่เกิบนะตัวทั้งลุ่มมันนะลูก
นี่บอกบอก
ตัวสุดลุ่มเลยลุ่มสุดเลยนะเออนั่นแหละ
นี่
บอน้ำมือเจ้าจับกินนี่เออนั่นแหละ
เออเตี้ย เตี้ยนี่คือ
มีเกิบมีกระเป๋า
นี่ตัวนี้
เกิบใช้ได้หรือได้วิวไว้นั่นน่ะ
เอาว่าลูก
ใส่เกิบงามก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เอาตัวไหนมันตัวไหน
ได้
ฮะ
เอาโต๊ะตั้งมานี่ฮะ
จะดูยังไงอันแน่นะ จะได้โต๊ะตัวนี้ โต๊ะมีลาย
เออ
เออโต๊ะตัวนี้ นี่หมูโม่นี่
อ๋อ ฮะ
เดี๋ยวหาเอื้อยไว้ฉันตัวนี้เอาตัวให้ป้าไว้ ได้สอง
เอ้า
เชี่ยวลายแท้
เอาไปยังลานให้นะ
อยู่เพื่อนก็เต็มอยู่
เธอหนาไปบ้านนะแม่
เพิ่นขายอันเดียวได้ลูกเพิ่นขายอันเดียวได้นะ เพิ่นแจ้งตำรวจจับได้ฮะ
หกสิบ ไม่ได้เอาตัวนึงบ่ป้าตัวนึง
อ่าเบิ่งบริษัทน้ำไผ่
ถ้าก็สิ
โอ้
เอาบ่ชองบอก
ฟัง
มาเก่าห้านั่นจึงเอาดึงเอาสิได้
เนี่ย
กับเบิดแต่มือแรก
เดี๋ยวเศร้า
อืมบดเลย
กำไรมีตู้เบิดแต่มือแรก
ไล่รุนรวดเลย
ดาทงให้นะ
แกยังมาแก้เฮือนพุ่น
อย่าเผาแก้ได้แก้อยู่นี่
แกมันเฮียมันหกรถลูกอ่ะมึงมีความได้
บ่ได้ยอม
เอาสิมึงอะไรมันจะดิ่นอยู่ใช้
แก้เฮือนพุ่น
บ่ได้ยอมจักดิ
เอาสิเมื่อได้เมื่อดิเมื่อไป แต่ใช้ถุงให้คนน่ะ
ใส่ทงด้วยเพิ่นใส่ทงให้ลูก
ทบทบทบเออ
เพิ่นอีสางบ่ได้ยอมอีสาง
มึงอ้างแม่ใบเด้อ
เออ
เอาซื้อนี่มาต้อนเจ้าเถอะเด้อ
เล่นเฮาสองคนเนาะ ไปเล่นก็แม่ใบเด้อ แม่นเอาแล้วเนาะบัดนี้
เราห้านั่นอย่าชันปืนเอาเลย
บอก
ดึงเอาแบบว่าฉีกกุ้งขาดทิ่มรถตัวนี้คนน่ะ
ว่าไปเอาไงดิ
ถ้าจะเป่าชัก
ชาติเพิ่น นางวิว
ที่นี่ก็สั่งรถให้จอดแล้วจอดมาจอดกันสิลงนี่คนว่ะ ขอไปลงคนว่า แล้วจะคิดเรื่อง
อ้า ตกตกตก มี มี มีตกเนาะ ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะมาตลาด พ่อแม่พี่น้องเลย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสตองคือเก่าเนาะ ว้ายบัดนี้แม่ตู้สิบ่ให้เพิ่นมานำเฮ้ย เอากำไรแล้วเบิดแต่มือแรก เราสิบ่ให้เพิ่นมานำเลยกินบ่น้ำนี่กินบ่
แต่มันอยู่ใกล้ไปที่ทำมันบ่ใกล้มันเฮีย
ฮะ อืม
เอาโจ
เอาเมื่อเมื่อจังแก้ลูกมันสิหก
เนี่ย
เว้าดื้อ สิโทรบอกแม่ใบก่อน ฮัลโหลใบ ฮัลโหล กินบ่น้ำนี่ แกะมันก็เฮียกลางทางหั่น
แค่โชะจะโทรพันเฮ้ยให้มันดิ
อืม
เอากระดาษมันถิ่มไว้นี่ดิ
สบาย อืม
ท่านกะแกะแล้วก็เอากระดาษมันถิ่มไว้นี่ตุ๊
ได้บ่
จะ คนอันนี้เบิ่งเสือกับชงอะนะ ให้ก็ใส่เป็นปีมาเลย
ออกตัวเดียวพอจ้ะ
แค่งถึงคิดสิตัวเดียว เดี๋ยวกระเทนี่นี่มันตกปองนี่เอาไปได้ครับ
อาจารย์ของยางคน
อืม
มันเฮียนะ
เก็บใส่ถุงยาง
คุณวันได้กินสะบ
อืม
เมื่อเฮ็ดกะเพราให้แม่เจ้ากินมานี่นี่ไอ้กับมะละอันนี้ก็ได้ อันนั้นกับบักโม่เมื่อพาย อ่ะมันหูเอาขวบใส่กันดิ กับพ้าเลยบัดนี้
อันนี้จะ
เออ
มีดมันก็มีวะ
เออ
หามีดได้เบิกเอาจริง
เออ
มีดก็อยู่หันแล้วมีด
หาสิกวบใส่กันหอมหัวใหญ่บัดนี้วะ หา หูกวบใส่กัน หูหากวบใส่กันอีกฮะ
แก้ตัวนั้นกัน
มะละฮะเด้
มันจังสบาย
ฮะเด้ กวบใส่กันฮะ ฮะ แต่ก็มีดผ้าแล้วบัดนี้เนาะ
เอามาใส่นี่มาใส่นี่ ใส่นี่พวก
เก็บใช้แม่ลูกน้ำมันทงนะ
เอาเอาเนี่ยไปนี่
เอามีช่างอันนี้กระเล็ม
ประตูแก้ให้ก่อน
มันคือยังอันนี้เบล
มาจะแกะนี่มา
น้ำเพื่อนกับ
โอ
น้ำเค้ก้
ทีนี้คุมไปแกะนี่เนาะ
อืม
เออมาแกะมันสิเละ
เมื่อตอนไม่ใบบ่ เอาบิว จะมาตลาดเจ้านี่บ่เมื่อตอนไม่ใบนะ ไม่ได้ปากไม่ได้ยัง ปากเพิ่น อ๋อ
เฮ็ดกระป๋องนี่
มีหกกระทงกระทะแบบนี้เนาะ
ใส่นี่ใส่นี่
ทำสิกินไม่ใบไอติมก็มีนี่
ใส่นี่ใส่นี่
มันตกได้นี่อ๋อชนแก้ว
เห็นดิ
มันตกได้มันยากในลงพื้นนะเอาไหมฮะ
ชนแก้ว ชนแก้ว
อ่ะมันยังตกละหาผา
ใส่ถุงยางไว้มือกวบกันเพื่อน
เดี๋ยวกินบ่ได้เทื่อแล้วตัวนี้
อ่าแก้วได้นี่อ่ะดื่มดื่มดื่ม ปักเปิด อ่าเต็มรถดับบิวเอ้ย
อ่ะตกแต่ละบัดนี้ เมื่อมันตกว่าเลยนี่ ถ้าบอกจะแกะ
โอเค น้องพ่อแม่พี่น้องไปละ
แล้วมันยังแล้ว
ได้ของเล่นแล้วน้องวิวก็ได้
ใช่ป่ะนี่
ไปละคลิปนี้กันเนาะสบายดีเด้อบัดสุขสุขคน เมื่อยเลยปวดหัวเลย
อันนี้ก็แม่นะว่านี่